สวัสดีครับแฟนๆโมโตคอร์ครับวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ MTCGarage วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของรถ New Forza เจ็ดห้าศูนย์ ที่เรียกได้ว่าแต่งเยอะที่สุด แต่งแพงที่สุด และต้องบอกว่าสวยที่สุด วันนี้ผมอยู่กับเขาแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นนะครับ ผมมาจากร้าน TN Spare Part ครับ จุดเริ่มต้นจากคันนี้นะครับ คือผมได้จอง เจ็ดห้าศูนย์ ไป แล้วก็ตอนนี้เราเปิดกันว่าเราอยากทำ เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้เป็นเป็นทรงสปอร์ต เพราะว่ารถตัวนี้เกิดมาจาก Touring ครับ sport touring เราก็เลยว่าเอ้ยถ้าเราจัดรถคันนี้เป็นทรงสปอร์ตที่สามารถใช้ Daily Use ได้ สามารถขับทุกวันได้เหมือน สามห้าศูนย์ เพราะว่าจุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะครับคือผมชอบของตัวของ Forza สามห้าศูนย์ อยู่แหละ แล้วทีเนี้ยเราใช้มาถึงจุดหนึ่งก็ สามสี่ ปีแล้ว เราก็เอ้ยอยากอัปเกรดขึ้นมาเป็น เจ็ดห้าศูนย์ ครับซึ่งคันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของเรามากเลยที่เราจะจับคันนี้แล้วว่าเป็น ซี ซี ที่เยอะขนาดนี้ครับ ประมาณนี้
ก่อนหน้านี้ครับต้นปกติแล้วมีรถพิกัดไหน
ก็
รถ ซี ซี ไหนเป็นเจ้าของ
ตอนนี้มี Giorno ครับ แล้วก็ Forza สามห้าศูนย์ ครับ
เดี๋ยวก็กระโดดข้ามมาเป็น
ใช่ เจ็ดห้าศูนย์เลย
Forza เจ็ดห้าศูนย์ คือด้วยความที่เป็นคนที่ชื่นชอบการแต่งรถอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
นะ แล้วก็วันนี้มาจับนะ Big Scooter Forza เจ็ดห้าศูนย์ แต่งแล้วคือแบบเข้าตาเรามากๆ ถึงจะต้องรีบติดต่อมาเลยว่าเฮ้ยคันนี้ต้องมาออกรายการ MTCGarage วันนี้แหละอยากให้พี่ต้นแนะนำของแต่งที่ใส่ไปในคันนี้หน่อยครับ
ก็คันนี้นะครับ ปั๊มบนนะครับข้างซ้ายเป็นมาร์ควาเกครับ ข้างขวาครับมันเป็นหมุดทองและเป็นลอสซี่ครับทีนี้เราเปลี่ยนเป็นหมุดเงินให้เข้ากับข้างขวา
อ๋อ
ข้างซ้ายข้างขวาให้เหมือนกันให้คุมคอนเซ็ปต์ ฝากระปุกเป็น เอ็ม เอ็ม Factory ครับ เป็นดารุมะแล้ว
ใช่เพราะเห็นแล้วมีการแบบเออเขาเรียกว่า cutting มาเล่นลวดลายมาเป็นไงเวียดนาม
และลวดลายครับเป็นงานเวียดนามด้วยครับ ใช่ครับ
สวยมาก
แล้วก็ปั๊มล่างนะครับเป็น
สวยมากคันนี้
พี โฟร์ Monoblock ครับ
ได้มายังไงตัวนี้
ตัวนี้ก็ไปขอจีบจากดูคาตี้เข้ามาเลยบอกพี่ขายผมเถอะผมจะทำรถ <laughs> อ๋ออ้อนอ้อนให้เขาถอดให้เลยครับ
<laughs>
เพราะว่าตัวนี้ครับมันหาค่อนข้างจับตัวในไทยเหลือน้อยมากแล้วครับ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าที่ผมดูเนี่ยเป็น พี โฟร์ Monoblock และเป็นร้อยมิล
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น หนึ่งร้อยแปดซะมากกว่า แล้วมา
ใช่
ฟอร์ซ่าเราใส่ร้อยมิล เอสพันก็ใส่ร้อยมิล ฮาร์เลย์เขาใส่ร้อยมิลเขาแย่งกันใส่กันหมดเลยครับตอนนี้
นี่ฮะอยู่ในคันนี้แล้วสำหรับเป็น พี โฟร์ Monoblock และเป็นปั๊ม Monoblock ที่ได้ feeling ที่บอกเลยว่า
feel รถแข่งครับ
feel รถแข่ง
ใช่ครับ
นะครับใส่อยู่ในคันนี้แล้วปั๊มเบรกหลัง
หลังก็เป็น เบรกมือครับเป็น Performance
ใส่เบรกมือ Baphomet ด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่เป็นเบรกมือของ Tmax เรามาแปลงใส่ Forza เพราะว่า
แปลงได้
<laughs> ใช่ครับแปลงได้ครับคือช่างไทยเราไม่แพ้อยู่แล้วเพราะว่าระบบเบรกผมได้วานให้พี่ X Exit ให้แกเป็นคนวางระบบเบรกให้
อ่ะ
setting ให้แล้วก็หลังก็เป็นเต่าทองลูกสูบทองด้วยเหมือนกันเป็น monoblock เพื่อให้เข้า concept กับข้างหน้า
ตัว Baphomet ก็มีการแปลงมา
ใช่ครับเป็นของเบรกมือ Tmax ครับ
คือดูแล้วตัวหนังสือทุกอย่างมันมาลงตัวแน่นอนรายละเอียดตรงนี้นะครับ การแต่งรถเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างการอ่านภาษาบนตัวของแต่งแล้วถูกจับเข้าไปเนี่ยในมุมมองของคนอ่านเนี่ยคือมันไม่กลับหัว
ใช่ครับ
มันลงตัวมาก
เพราะว่าถ้าถ้าใส่เป็นด้วงหรืออะไรก็ด้วงก็ได้ครับแต่ถ้าด้วงอยู่บนแล้วเบรกมืออยู่ล่างอักษรก็จะกลับหัวอีก
อ่ามันก็จับกลับหัวกัน
อ่ามันก็หา fitment กันอยู่พักนึงว่าเอ้ยจะหลังจะเราจะลงเป็นอะไรดีเพราะว่าถ้าส่วนใหญ่ใน Moto ทรี ก็จะหลังก็จะเป็นเต่าไม่ก็ด้วงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า ก็เลยอักษรมันกลับหัวกันก็เลยแก้ปัญหาด้วยเงินก็ซื้ออันที่มัน
ใช่
อ่านออก
ซื้อ หันออกเลยซื้อใหม่เลย
ครับก็ดูแล้วก็แสนกว่า นะฮะก็แปลงใส่เรียบร้อยใช้งานได้จริงโช้คหน้านิดนึงเมื่อกี้เห็นเป็นสีทอง
โช้คหน้าครับด้วยตัวที่ว่าเราใส่คาร์บอนเป็นเต็มคันครับคือของเดิมเขาเป็นสีสีดำเราก็เลยส่งบอกเดิมไปทำสีได พี วี ดี ให้มันแบบเป็นของแต่งเทียบเคียง Öhlins แล้วกันเพราะว่าตัวของ
อ่า
Öhlins อ่ะมันใส่ของ Forza เจ็ดห้าศูนย์ เลยไม่ได้
อืม
มันยังไม่มีสเปคตรงรุ่นดีกว่าซึ่งมันแปลงเยอะผมมองว่าในการแปลง modify เยอะเกินผมมองว่าอาจจะใช้แล้วมีปัญหาได้ถ้าเป็นของเดิมทำสีใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ดึงคาร์บอนได้โดดเด่นขึ้นมาได้ด้วยรถดำทั้งคันแล้ว
ฮะ อืม
เราก็อยากให้ดึงให้กระบอกโช้คหน้าทองเด่นขึ้นมาใช่ครับ
ผมคิดว่าใช้ budget ไม่เยอะ
ใช่ครับถูกด้วยครับ
ใช้ budget ไม่เยอะนะครับ coating สีแกนโช้คมาเลือกแกนโช้คเป็นสีทองกระบอกสีทองและแน่นอนอย่างที่พี่ต้นบอกด้วยความที่รถมันเป็น new model
ใช่ครับ
เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปไม่ถึงสองเดือนน่ะแต่งได้ขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าใจไม่รักนี่ไม่ทำจริงๆ
ส่วนคาร์บอนทั้งคันนะครับเป็นของงาน Fiat Hyper Carbon ซึ่งเรา full frame เรียกว่า full frame เต็มระบบคันแรกๆเลยดีกว่าผมไม่อยากเป็นคันแรกของโลกหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะแต่เราอยากตอนนี้เราเราตั้งใจทำคันนี้ออกมาให้มันแบบสุดในชั่วโมงนี้ครับประมาณนี้
เพราะว่าดูจากดูจากงานคาร์บอนแล้วคือแทบจะทั้งคันเลยเหลือแค่ชุดสีสีเทาไม่กี่ชิ้นเอง
ชุดสีเหลือหกชิ้นครับ
ชุดสีเหลือหกชิ้น
ใช่ครับ
ที่เหลือเป็นคาร์บอนหมดเลยคาร์บอนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับที่ทำไหม
ประมาณแสนแปดครับ
ชิ้นงานคาร์บอนอย่างเดียวแสนแปดเมื่อกี้มี Brembo Brembo ข้างซ้าย หมุดทองหมุดเงิน
ใช่ครับ
monoblock พี โฟร์
ใช่ครับ
นะครับปั๊มล่างข้างหลังเป็นเต่า
เต่าเต่า monoblock อีก
เป่าโอ้โหแต่ละชิ้น
ก็อยากให้มันเข้าคอนเซ็ปต์มากกว่าครับประมาณนั้น
นี่เหมือนอย่างกับอย่างกับรถแข่ง
โหก็ตั้งใจให้เป็นสปอร์ตจริงๆจ๋าๆเลย
sport racing
ใช่ครับ
ตามคอนเซปต์ที่ตั้งไว้
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งลืมคุยกันเรื่องเครื่องยนต์เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนทั้งในเรื่องของการ mapping ใหม่นะการ mapping ใหม่การเปลี่ยนเดินคอท่อเสียเป็นยังไงบ้างครับ
คันนี้ครับตั้งใจว่าจะไม่ทำเยอะจะทำแค่ remap
อันนี้ตั้งใจแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งใจเลยครับตั้งใจจะไม่ทำเยอะก็คือ
ครับ
remap แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศเปลี่ยนท่อแค่นั้นครับคือตอนที่ไปขึ้น Nano ตอนนี้ก็คืออยู่ได้ประมาณห้าสิบสี่ตัวถ้าเป็นรถเดิมก็อยู่ประมาณสี่สิบเจ็ด
รถเดิมสี่สิบเจ็ดตอนนี้ห้าสิบสี่
ใช่ครับ ห้าสิบสี่ครับ
ก็ขึ้นมาเกือบ เจ็ดแปด ตัว
ตัวเจ็ดแปดตัวครับ
เยอะเหมือนกัน
ผมมองว่าพอแล้วถ้าถนนเมืองไทยมีวิ่งแค่นี้พอแล้ว แรง
ขี่สนุกขึ้นไหมครับ
ขี่สนุกครับแรงติดท้องติดมือมากแรงบิด
ท่อท่อไอเสียที่ใส่มาเป็นของ
อ่าโยชิมุระครับ อาร์ สิบเอ็ด ครับ
ก็จะเห็นอยู่ในรถซูเปอร์ไบค์
ใช่ครับแล้วก็เดิน
คันนี้
full ได้เป็นคอไทเทของ HyperForce ครับ
คือคือเดินเป็น full ไทเทเนียมเลยตั้งแต่เสื้อสูบ
ใช่ ออกมายิงตรงใช่ครับ
ฝาสูบออกมา ยิงตรงมาที่โยชิมุระ
ใช่ครับ
เสียงเป็นไงบ้างครับ
เราลองไปฟังได้ครับ
อ่า เดี๋ยวไปลองฟังเสียง Full System ของโยชิมุระที่ใส่อยู่ใน New Forza เจ็ดห้าศูนย์ กันพี่ก็บอกว่าเร้าใจมากๆ Budget คันนี้ครับต้นคือเห็นในโลกออนไลน์มันล้านกว่าบาทจริงไหมครับ
จะถามว่าจริงไหมจริงครับ
เฉพาะของแต่ง
ใช่ครับ
ยังไม่รวมตัวรถ
ยังไม่รวมครับ
เฉพาะของแต่งล้านหนึ่งตัวรถอีกสี่แสน
สี่แสนสองแล้วกันครับที่
สี่แสนสองทอนพันหนึ่ง
ใช่ครับ ทอนพันหนึ่ง
อันนี้อันนี้คือเหมือนเพิ่งเริ่มเล่นเจ็ดห้าศูนย์นะครับก็หมดไปประมาณนี้ มีปัญหาอะไรบ้างไหมตั้งแต่รถคันนี้มาอยู่ที่ที่เรามา
อ๋อถ้าปัญหาผมจริงๆนะหมดเงินกับมันเยอะมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าหลายล้านเหลือเกินเข้านู่นเข้านี่ทำทุกอย่างให้มันแบบเสร็จในภายในคอนเซปต์ในเวลาที่เราต้องการผมว่าพี่ไวไหมว่ารถอะมันเปิดแค่ที่เมษาเนี่ยผม
อ่าใช่ใช่
พฤษภาผมเสร็จแล้วหนึ่งเดือน
แต่งก่อนรอก่อนนะ
ใช่ครับ
เรื่องเงินไว้ที่หลัง
<laughs> เพราะว่ารถเพิ่งมาผมก็จัดเต็มกันเลยครับมาวันแรกผมก็ศูนย์โลผมก็รื้อไปไปร้านคาร์บอนรื้อทำเลยครับ
สุดยอดมากๆนะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเป็นปัญหาของพี่เขานะฮะเงินหมดนะครับเงินหมดไปเป็นล้านนะครับสำหรับรถ Forza เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้คุ้มไหม
คุ้มครับพี่แล้วอะไรที่ยังตามมาที่จ่ายเงินไปแล้วยังมีอีกเยอะเลยครับพี่ต้องรอของ
อันนี้ยังมีอีก
ยังมีอีกครับ
อนาคตจะมีเพิ่มเติม
ก็เพิ่มเติมครับสั่งจานเบรก บี จี ไป
บี จี ที่เป็นตัวมีร่องซี่ๆตัวใหม่เลย
ใช่ครับ ใช่มีร่องมีซีซีครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ
มีอะไรครับ
ก็ ล้อฟอสครับแต่ทีนี้ก็ยังยังไม่ยังไม่เล็งแบรนด์ว่าจะเอาอะไรดีใช่ครับแล้วก็มีการสะบัด
แต่แน่นอน ล้อฟอสมันมีคุณสมบัติของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เบากว่าล้อเดิมลื่นกว่าไหลกว่า
ใช่ครับ
สวยกว่า
แล้วก็กันสะบัดครับ
ใส่เป็นอะไรครับกันสะบัด
ตอนนี้ที่เล็งๆไว้จะเป็น เอส ดี ครับ เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์
เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ ก็จะเป็นตัวกันสะบัดที่เป็นกระปุกเป็นก้อน
ก่อนใช่ใช่ครับ
จะต่างกับตัวกันสะบัดแท่ง
ใช่ครับ
นะครับก็ใช้พื้นที่น้อยกว่า
ใช่ครับใช้พื้นที่แตกต่างเพราะว่า Forza มีเบรกมือมีอะไรด้วยค่อนข้างยากนิดนึงก็ยังออกแบบกันอยู่ว่าจะออกแบบยังไงให้สวยเพราะว่าในการจะใส่อะไรในคันนี้เนี่ยครับเราคิดแล้วคิดอีกแล้วย้ำคิดย้ำทำว่าเราจะวางทำยังไงให้มันสวยได้บ้างไม่ใช่ว่าจะใส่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 อย่างเดียวแล้วมันมันไม่มันไม่ได้จะสวยทุกคันอยู่แล้วใช่ครับ
อืม โหดีมากครับก็ถือว่าเป็นอีกแนวคิดการหยิบอะไรแต่ละอย่างใส่เนี่ยมันต้องมีการพิถีพิถันหน่อยเพราะว่าการที่จะจับอันนู้นมาใส่อันนี้มาใส่เนี่ยสุดท้ายแล้วเราต้องนึกถึงคุณสมบัติของมันด้วย
ใช่ครับแล้วก็การใช้งานเป็นไงบ้างใช้งานได้จริงไหมจบไหมแล้วมีปัญหาตามมาหรือเปล่า
อ่ะ
มันเป็นปัญหาใหญ่มากเลยถ้าถ้าเกิดใส่แล้วมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันกลายว่าเราต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในการแก้อีก
ความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นมาแก้กันไม่ทันนะแล้วรถระดับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี แรงบิดเยอะๆแรง torque นะครับรวมไปถึงความเร็วสูงๆเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ระบบเบรกเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าตัวรถถึงจะมีตัว ดี ดี ที ไว้เชนนะแต่ยังไงเบรกกับล้อก็สำคัญอยู่ดีฝากไว้คิดด้วยนะรวมๆแล้วอีกประมาณกี่บาทนะ
ประมาณ ก็หลักแสนครับ
หลักแสน
ใช่ครับ
สุดยอดมากครับสำหรับ New Forza เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้โปรเจกต์คันนี้คิดว่าจะมีเพื่อนๆตามมาอีกหลายคันไหมครับ
มีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
ในแก๊งมีอีกไหม
มีครับ
กี่คัน
โหต้องต้องมีห้าหกคันแล้วครับพี่
Forza เจ็ดห้าศูนย์ อีกอีกหกคันมาแน่นอนและจะมาสภาพนี้ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วมากกว่าเพราะว่าในการแต่งรถของแต่ละคนนะครับมันจะมีความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะไปบอกให้คนนู้นใส่คนนี้อันนี้ใส่อันนี้มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราสามารถออกแบบได้ตามใจชอบอยู่แล้ว
ฮะ ถือว่าก็แล้วแต่อิสระของใครของมันแล้วก็ต้นทุนด้วย
ไหมพี่ ใช่ใช่ถามว่าเขาพี่เห็นพี่เห็นคอนเซปต์คันนี้แล้วว้าวคันหน้าอาจจะว้าวกว่านี้ก็ได้ถ้าพวกผมทำกันลุยกันจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย
ฝากร้านนิดนึงครับเพราะว่าพี่ต้นมีร้านของตัวเองด้วยฝากให้แฟนๆ
ใช่ครับ ก็คือตัวผมอะครับจริงๆแล้วอะผมเริ่มจากที่ชอบแต่งรถแล้วกันแล้วผมไปทำร้านอื่นบางทีก็ไม่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างจนต้องมาเปิดร้านเองแล้วมาลุยทำเองแล้วมีทีมงานมีเพื่อนมีที่คอย support เราเสมอครับร้านผมชื่อ TN SPARE PART ครับแล้วก็มีในเครือครับก็มี FiatHyperCarbon มีพี่ X พี่ ExitShop อันนี้ร้านที่ผมที่ผมพูดนี่ก็เข้าได้หมดแล้วครับเข้าได้ทุกร้านเลยครับไม่ต้องติดมาอยู่ที่ผมคนเดียวเพราะว่าสุดท้ายแล้ว contact มันถึงกันหมดอยู่แล้วครับพี่
ก็ถือว่าก็พวกพวกกัน
ใช่ครับ
เข้าไปก็ปรึกษาแชร์ประสบการณ์แต่งรถเพราะว่าวงการจะได้พัฒนาขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ยังไงผมต้องขอฝาก New Forza เจ็ดห้าศูนย์ ของพี่ต้นไว้หน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เข้าตาตัวผมด้วยเข้าตาทีมงาน เอ็ม ที ซี Garage วันนี้พามาให้แฟนๆ เอ็ม ที ซี Garage เนี่ยดูแล้วด้วยนะว่ามีอะไหล่ชิ้นไหนบ้างปั๊มเบรกบนเป็นยังไง ปั๊มล่างเป็นยังไง เบรกหลัง เบรกมือแปลงอะไรใส่มา แก้จุดต่างๆทุกอย่างแล้วเนี่ย และสามารถใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงครับ
ทุกระบบทุกอย่างได้เหมือนเดิมหมดเลย
เหมือนเดิมครับ
นี่แหละผมฝากไว้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งการบ้านนะครับสำหรับ budget หนึ่งล้านบาทก็ได้รถประมาณนี้นะครับส่วนใครจะแต่ง budget เท่าไหร่นะก็แล้วแต่ความต้องการแล้วแต่ budget ของแต่ละคนเลยนะครับและครั้งต่อไปจะมี New Forza เจ็ดห้าศูนย์ คันไหนหรือรถแต่งคันไหนที่สุดระดับประเทศมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้นี่ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ